อ่าแล้วครับตอนนี้น้องอาร์มโนนคนสวยนะครับสาววันจ้อนเชียงตุงนะครับกำลังจะโชว์ฝีมือไก่หม้อเข้าเพื่อเข้าแรงพื้นเข้าพื้นอุ่นยิ้มหน่อยหนึ่งสองสามแล้วว่าตุ้ยกองตีดนิดตรง capture โอเคแล้วก็กำกำกำถ่ายต้นพุงกันหนึ่งสองสามโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนพรีเซนเตอร์นะ <laughs> เออมันจะเนอะเออเอาโทษทีโทษทีครับพร้อมหรือยังตีดนิดตรงแคปแก๊สเซอร์ดีเดียหนึ่งสองสามแก๊สเซอร์สิโอเคแล้วค่ะเอาน้องแป้งตั้นเนอะเอามาเอาถ่ายไปกันครับนั้นเปิดผงผงนึงไงกับไก่โมเขาพื้นอุ่นเอาดิ one two three capture เอากำมันจะในนังกันวะนังอ่ะแนวยาวแนวตั้งตีดนิดตรง capture โอเคยาวอ่ะยาวไปย้อนถ่ายผงผงนึงไก่โมเขาพื้นอุ่น <laughs> เงียบเงียบกับกลาหนึ่งสองสาม capture ตีดนิดตรงทางพุงโอ้โหยินดีค่ะ <laughs> โอ้ไก่เต้หมอเต้รู้เนี่ยแสดงว่าหมอ <laughs> โอ้ทำกินบ่อยนะโอ้โหแสดงว่านนล่าก็ทำเป็นนะข้าวผืนอุ่นแห่งเชียงตุงแล้วกันหนูปรุงลุงไงกันเนี่ยหนูปรุงลุงไอ้ที่เสร็จป้านไงกันอันเนี้ยมันจะเอาเอาไว้ใส่ป้านไว้ยาวนะวันนึงอ่ะไปกันนี่เอาตั้งค้างเฮิรนจันนั่นเป็นในกินเขาอย่างยินไหมกันโอ้ขึ้นน้องแป้งยาวมาเงียบโมเนี่ย <laughs> วางครับดีๆกันนะ <laughs> โอ้โหเป็นสามปั้นในหนอโทษอ่าแล้วนนดาแล้วแน่มันชุดอะไรเงียบนะไม่แน่เฮ้ยเหมือนนะชุดอันนี้เป็นชุดนั่นเนี่ยแน่
ลำด้วย
มองโกเลีย
ไม่ใช่เต้นเต้นด้วย
ฮะ เอ้ยจีไหนยก็ยกขาคนนี้คืนนี้ก็สิงคโปร์ยกเนี่ยเออกับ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 เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่ปิดไก่
ยกขาให้ก่อนลง เอามองนี่
อะไรวะอะไรวะนี่อ้อที่ไว้ท่าได้ปะ ใช่ใช่เป็นเป็นตัวตลกนะเป็นเป็น acting ลาลาตัวจริงอะนะ
ดูดูกล้องดูกล้อง
แล้วว่าแล้วว่าติดติดตรงครับ
ที่นี่ตรง
เชื่อ
นี่ตรง
อ่าได้ยัง
โอ้โห
อร่อยโอ้ถ้า
ตัดกันแล้ว
ใครได้กินนี่คือแบบโอ้ กลับไปนี่
เอาน้องแม่เอาใหม่ใหม่ one two three capture โอ้โห
นี่นี่กล้อง
อากึ่งเป็นเป็นนางแบบเด้เนี่ยมันโมเลยนะ
เอาข้าวข้าวเหนือ
คนคนชอบกล้องเนาะ
เอาผมมีท่ายังไงท่าไก่ก้อนนะก็เหมือนนั่นเด้เนี่ย เอาวิธี
นางเอกของเรา
ลีลาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
นะอันเนี้ย
ก็ได้เชิญขอเชิญเมืองยองมา
ขอเชิญพี่เหมยเมืองยองมา เฮ้ยเชิญแต่ละคน
เอาเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อตอนนี้จะประกาศว่า
ถึง
ว่า
งานนี้คืองาน
งาน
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 ขอเชิญ
เจ้าภาพ
เชิญเชิญเชิญ เชิญเชิญ
เชิญ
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 อ๋อ
เจ้าสาว
เจ้าสาวมาร้องเพลง
เดี๋ยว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 มาประกาศสักนิดสักหน่อย
แม่นแล้ว ตบมือตบมือตบมือ โอ้ยน่าน่าสนุกนะ
มีอะไรฝากบอกเพื่อนๆเลยอย่างนี้เลยนะคะดิ
ร้องเพลงลำวงเลย เชิญเลยค่ะ เอาเลยเอาเลยร้องเพลงลำวงเลย
โอ้ music
ก็
ก็
ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาตามเชิญในวันนี้นะคะ ดีใจแล้วก็
ดูไมค์ก่อนดูไมค์ก่อน
มากๆเลยในวันนี้
โอ้ยไม่ไม่เสียงเสียงไม่
หันกล้องฝั่งนี้
ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่มาในงานวันนี้นะคะโอ้ยพูดอะไรไม่ค่อยเก่งเพราะเธอ
หนึ่งมุม ดังมาก มีแบบนี้ด้วยอันนี้อันนี้ต้องมอบรางวัล
มงกุฎ
รางวัล
เต็มเลย
ยังไปยกหม้อให้เลย
ทำให้เสร็จนะเรา
โอ้ย
เสร็จนะ
มาไปกินข้าวคุณในบ้านก่อนนะ
แล้วก็บอกงี้ขอเชิญเพื่อนๆทุกท่าน
พอแล้วพูดเก่งแล้วพอแล้วใช่ค่ะขอเชิญทุกๆท่านนะคะเข้าไปกินข้าวฟืนข้างในก่อนนะคะทุกๆคนเลยนะคะ
ทุกคนนะคะ
ยังไม่อยากกินอยาก
วิ่ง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 เลยวิ่งเลย
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับ
วันนี้แบบพิเศษจังเลย
เราก็อยากฟังเสียงจากเมืองยองนะขับลือเอ็มเจ
เดี๋ยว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 ขอเชิญสามเมืองยอง
นี่เว้ย
ขอเชิญชาวเมืองยอง
สามเมืองยองเชิญหน่อยค่ะบอกอะไร
เอาต้องต้อง
มาตั้งไกลเลยเนาะ
บอกอะไรแฟนๆเพื่อนๆนิดๆหน่อย
มาทางไกลนะเดินทางมาสองคืนสามวันนะไม่ง่ายนะ
ๆเอางั้นเอาสาวท่าขี้เหล็กก็ได้
แม่นแล้
ขอเชิญหน่อยขอเชิญหน่อย
ว
ไปก่อน
เอ้ยถ้าขึ้นมาก็อย่าลืมปรากฏช่องตัวเองพวกในวิดีโอไลน์ก็ก็ได้คอลแลบกันกันนะอ้าวว่าไหมน้องแป๊ก
สวัสดีค่ะ
เออแม่นแล้ว
หนูชื่อน้องแป้งเชียงตุงนะคะเอามาจากช่องอันนี้อันนี้อันนี้
เอออันนี้อันนี้คือสอนเฉยๆบอกไว้บอกก่อนบอกก่อน
บอกไง ตามไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เอาเชิญตั้งเฉลยกันท่านนั้นครับโอ้ ถ่ายมาทั้งหมดอันนี้จะดีนะ
แล้วโอเค
โอเคติดนิดต้องแคปชั่น
เร็วเร็วเร็ว
เออบริเวณนะ
เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ก็ชื่ออินนะคะ น้องอินนะคะ ก็อ่าอยู่ท่าขี้เหล็กค่ะ
ไม่ใช่อินเลิฟผมใช่
ชื่อช่องก็อินหญิงไทยลื้อท่าขี้เหล็ก
ว้าว
ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ว้าว อินนี่เป็นภาษาไทยนะหรือว่าภาษาอังกฤษครับ ชื่อช่องครับภาษาไทยใช่ไหม
ภาษาไทย
อ๋อโอเคนะครับ
อันนี้อันนี้คือดีมากเอามาตั้ง
ดีมากพิเศษ
นี่
เหลียวหม้อจะไหม้หรือเปล่า
วิธีวิธีมอกวิธีมอกอุ่นๆเนี่ย
เชิญสาวเหลือรอหน่อยค่ะ
เย้
มาจากไกล
สาวเหลือรอสาวเหลือรอ
รับน้องใหม่รับน้องใหม่
อยู่กับคือนะกำฉันดิ
รับน้องใหม่ กำคืนก็ได้กำไรขนาดนั้นเลย
เออครับดังกันเลย สวัสดีค่ะ
เอาถ่ายนนหน้านะ
ไม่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 
ไม่
ไม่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  <laughs> เฮ้ยตอนนี้เราต้องพังเสรินซอนิดหน่อยเท่านั้นเลยก็ได้
นิดๆหน่อยๆค่ะน้องนวลล่านะคะ อยู่บ้านเดือดร้อนเหนือค่ะ ก็เพิ่งจะเปิดช่องใหม่นะก็ฝาก พี พี เอฟ ซี เอ่อติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พูดอะไร สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์ไป
รู้สึกเขินยังไงไม่รู้
เออ
เอาขอสัมภาษณ์ได้นะใครๆอยากสัมภาษณ์ก็
คือเราเป็นนักข่าวตอนนี้เราเป็นนักข่าวเราสัมภาษณ์ไปอยาก
ค่ะ
ถามถามต้องถามก่อนต้องมีคำถามถึงจะตอบได้ค่ะ
รู้เรื่องอะไรจากพี่เขาก็สัมภาษณ์ได้ทุกคนนะ
ถามเลยค่ะ
อ่ะ ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงที่ทำช่อง
อืมก็คืออยากจะเผยแพร่วัฒนธรรมเชียงตุงเราเนาะเผื่อว่าอนาคตข้างหน้าอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปที่เราได้ถ่ายทำไว้มันก็จะยังคงเป็นความทรงจำนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอ่า <laughs> เปิดช่อง <laughs> เปิดช่องบันทึกไว้เป็นความทรงจำนะคะเพื่ออนาคตลูกหลานข้างหน้า
โอเค เก็บบันทึกไว้ อันนี้เป็นรายการนะคะเนี่ย กล้องเต็มเลยนะคะ
ดีมากเลยค่ะปรบมือ
สาวสาว
มือค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากแฟนๆทุกท่านไหม
ตกใจเลย
ใจเลยมีอะไรอยากจะ
ก็ฝากใครใครที่ดูคลิปแต่ละคนอย่าลืมไป
อยากจะฝากถึงแฟน
ค่ะก็ก็อย่าลืมนะคะติดตามนะคะ
subscribe ให้ถึงหมื่นเลย ใช่แล้ว
ทุกช่องเลยในเชียงตุงนะคะ ไม่ว่าอ่าช่องไหนเนาะน้องๆคนไหนก็ฝากติดตามทุกคนเลยนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อชื่อชื่อช่องชื่อช่องอะไรยังไม่ได้ถามเลยนะ
ตอนนี้เราจะขอเชิญ
ขอเชิญค่ะ
ขอเชิญ เอ่อ
น้องเหมยน้องเหมย
ยองจะไม่มาจริงหรอคะนี
น้องเหมย
่
เอาเชิญเลยน้องเหมยเมืองยอง
คือนี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ
เอาเบื้องหลังแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮาดูส่วนนี้มีเป็นก้อนอินกันแน่ปีออนนะออกมาแล้ว
อันนี้คือเมืองไหน
แม่ของน้องบัวหองก็ต้องมาเชิญนะในการเชิญนิดหน่อยนะ การขึ้นอะไรนี่เอาละครับตอนนี้ก็ชมต่อสาวงามเมืองยองตามท้องเหลืองป๊าดโธ่
เดี๋ยว
เอาเรียบร้อยเอาอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นางสาวเมืองยอง
เอาเอาก็ก็พึ่งกันนะพึ่งกันนะพึ่งกันนะ
เดี๋ยว
พึ่งกันนะมันนั่นก็
อะไรนะ
ไม่เอาไม้แล้วเหรอไม่ต้อง
ต่อก่อนเปิดช่องเอกลักษณ์ของเขาคือสสวัสดีข่อยพี่น้องตังลา
แม่นแล้ว
อันนี้คือคำทักทายของไทยลือเออไทยไทยลือ
เจ้าเอ้ยเจ้าด้วยกัน
เอ้ย เอามาร้องเพลง
ร้องเพลงเลย
ร้องเพลงเลย
ยังยังยังไม่ได้กับสิบ
ยังไม่ถึงเวลานะ
แนะนำตัว
พูดไป
แนะนำตัวกันเท่านั้น
หน่อยค่ะ
อ่า
ก่อนเป็นน้อง
อ่าช่องเหมยเมืองยองรัชฉานนะคะ
เมืองยองรัชฉาน
อ่า
เฮ้ยเมืองยองให้ถ้าอยากไปนี่ต้องไปทางเมืองเพียกหรือว่าผ่านทัชเด็กอีก
รัชฉาน เข้าเมืองเพียก
เลี้ยวขวาไปค่ะ
อ๋อเลี้ยวขวาไปแล้วก็ถึงเมืองยองเลย
ถ้าไปเมือง
ระหว่างทางมีมีเมืองอะไรไหมครับ
มีอยู่แต่ก็ตรงไปติ๊กๆ
มันแคบ
เดี๋ยวมันเจอ
เต็มเลยอะ
อ๋อแล้วไม่มีเมืองอะไรนะนะ
คือตอนนี้
คืออยู่เมืองยองหรือท่าขี้เหล็กจ้า
โอ้มาแรงแล้วเท่านั้น
มีอะไรถามถามได้เลย
ถามได้เลยนะ
ยังไงอ่ะคนเมืองยองแต่มาอาศัยอยู่ท่าขี้เหล็กนานแล้วแต่ว่าทำไมถึงไม่ใส่ที่ชื่อท่าขี้เหล็กแต่ชอบเมืองยอง
อ๋อนานแล้ว ชอบเมืองยอง
ใส่ชื่อว่าเมืองยองรัชฉาน
ตกลงถ้าแต่งงานจะไปแต่งกับคนเมืองยองใช่ไหม ไหนว่าไหนว่าบอกบอกว่าชอบชอบเมืองยองไง
ชอบชื่อมัน
อ๋อชอบชื่ออ๋อโทษทีโทษที
ประเทศที่
อำเภอของตัวเอง
อ๋อ
อะไรนะ
บ้านเกิด
บ้านเกิด
บ้านเกิดตัวเอง
ยองนี่คือเป็นอีกจังหวัดหนึ่ง
อ๋อเมืองยอง
ก็เลย
เอ้ยหมู่บ้านชื่ออะไรอะที่บ้านเกิดอะ เมืองยอง
ปอกแปด
ปอกแปดอ๋อในเมือง
ในเวียงนั่นแหละ
ปอกเก้า
ปอกแปดเก้า
ปอกแปดนะ
ไม่ใช่ปอกแปด เขาเรียกงี้แหละปอกแปด
เอาค่ะเอาค่ะปอกแปด
โอเคจบคราวนี้ก็ อะไรต่อค่ะตอนนี้
เรียนเชิญสาวต้องสีค่ะ
ใครสาวต้องสีก็ออกมานะคะ
มานานแล้วเชิญเชิญอยู่ด้วยเหรอ
แนะนำแนะนำแล้วเนี่ยคนละหนึ่งนาทีนะคะ
โอเคตอนนี้มีจำกัดแล้วครับแค่ห้านาทีนี่แหละจำกัดเลยวันนี้เวลาไม่ค่อยมีแล้ว
มีเวลาเนาะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีหลายๆกล้องนะสวัสดี
เออโอเคโอเคสวัสดีกูก็กูก็
วันนี้เราก็ได้มาพบเจอกันนะคะ
อันนั้นคือไม้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ อันนี้เป็นไมค์ของเรา
ใหม่แล้วใหม่แล้วตอนนี้เดี๋ยวคิวคิวน้องใหม่อีกแล้วนะ
ก็สองงานนะเนาะเราได้เจอกัน
แม่นแล้ว
บางทีก็เราก็อาจจะได้รับ
เบื้องหลังแล้ว
ด้วยนะวันนี้
เฮ้ยรับน้องใหม่เหรอคะ
เฮ้ยมีความสุขมากเลยนะวันนี้นะ
ค่ะก็ประมาณนี้เนาะก็ให้เราเจอกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นแล้ว
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เรียนเชิญ ตอนนี้ทำชอบเลยนะ คนไหนก็
น้องอามนนท์
อยู่บ้านอย่างนะ
วันจอน
บ้านจวน
วันช้อนไม่ใช่วันช้อนที่กิน
แนะนำตัวให้แฟนๆได้รู้จักบ้างนะคะ
มาทั้งสองก็พี่น้องกันเลยเนาะเดินก็มาก็ พี่สาวไปไหนแล้วครับ
ไปเลยเดี๋ยวจับให้
โอ้
จำกัดเวลาแล้วนะ
เฮ้ยหนึ่งนาทีกันนะมีนะ
ไม่มีเวลาแล้ว
ติงติงเดี๋ยวโดนปรับนะเฮ้ยสองคนต้องให้สองนาที เอาละครับพี่สาวกับน้องสาว
ของตัวเองนะโอ้ยอยากดังก็ต้องเปิดช่องนั้นเนี่ยกล้องเยอะแยะ
เฮ้ยสามโก้ก็เดี๋ยวว่า อันนี้ประจามันนี่มันจอแนมเจอเนี้ยเนาะ
อันนี้น้องสามีอันนี้น้อง
อ๋อ น้องแฟนตัวเองก็ทำไมมีน้องสาวสองคน
ตอนนี้พูดอะไรไม่ได้ก็แนะนำช่องของตัวเองก็ได้นะแนะนำช่องของตัวเองก็ได้
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
สวัสดีค่ะชื่อน้องอำนวลนะคะ
ไม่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 
โอ้ไม่
เอาอีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งน้องอำนนท์นะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอำนวลด้วยนะคะ
โอเค
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
เราจะเป็นกำลังใจ
ตอนนี้ก็
อีกอีกช่องหนึ่งครับ อ๋อจะถามใช่ไหม เอาขอเชิญทุกท่านถามได้นะครับ
พิธีกรสาว
พิธีกร
แล้วแล้วมีอะไรไหนไหนบอกว่าเปิดช่องไม่เปิดหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ก็แนะนำช่องอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องกิ่งฟองนะคะ ชื่อช่องก็น้องกิ่งฟองเชียงตุงค่ะ
ว้าว
จริงๆเราเปิดช่องไม่ยากนะคะถ้าเราชื่อชื่ออะไรเราก็ต้องนำนำข้างล่างข้างหลังเป็น
น้องตันเชียงตุงค่ะเปิดช่องใหม่ค่ะ
ตุงไม่มีนามสกุลนะคะ
ใช่นามสกุลก็คือนาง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 หมดเลย
นางนี่คือเป็นสาวโสดๆทั้งหมดเลย
ค่ะฝากพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเข้าไปติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ว้าว
โอเคตอนนี้เราก็จะเรียนเชิญอ่ะน้องใหม่ค่ะใครชื่อน้องใหม่เข้ามาเลยค่ะ
น้องใหม่คืออยู่คนไหนอ๋อคิดว่าน้องใหม่
น้องใหม่หมดเลยแต่อันนี้ใหม่ที่สุด
ใหม่ๆสดๆเลยนะ
ว้าว ถือไม้ถือไม้ไปดีๆเดี๋ยวกันนะ
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆคนนะคะที่ได้มาเจอกันในวันนี้นะคะก็ รู้สึกดีใจมากแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ เขินไหมเขินไหม
เต้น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 
ก็ ถ้ามีโอกาสแบบนี้อีกเนาะเราก็จะได้เจอกันอีกนะคะแล้วก็เนาะเวลาไปเที่ยวไหนก็จะได้เจอกันอีกเนาะเป็น อะไรนะเป็นความอะไรนะเขาเรียกว่า เออใช่ใช่แล้วก็มาเจอกันในวันนี้เนาะเป็นการรู้จักกันแบบมากขึ้นแบบนี้เนาะก็โอเคมากๆต้องขอบคุณน้องบัวหอมมากๆนะคะที่ชวนมากินงานเลี้ยง
ว้าว
งานเลี้ยงต้องขอบคุณเจ้าของภาพนะคะ
น้องบัวหอมเชียงตุง
เจ้าภาพคงเจริญขอเชิญแม่มานิดหน่อยได้ไหม
จงเจริญจงเจริญนะคะ อ๋อเหลือนะคะก็เหลือใคร
เชิญเมย์มาปั่นป้อนอินเดียว่าเลยกันเนี่ย
ยังเหลืออีกสองท่านสามท่าน
อ๋อเป็นนั่งกันตะคืนก็อะไรนี่
จริงต้องมาด้วยกันก็ได้นะ
เออมาจ้ำกันก็เลยไปเลย
มามา
มาได้มาได้นี่ดักไข่นี่เปิดทางกำนึงเอามามาไปไปไป เอาเป็นกูเลย
ตะปู
กลับมาแน่เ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 น่น้องน้องหลายใครติ๊กติ๊กมาบ้านนั่น
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ๊ะมี acting แบบนี้เลยเนอะ ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะเสียงไปไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้
นู่นนู่นอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า
ก็ก็มองตรงนี้
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เฮ้ยสามหนึ่งนาทีป่วนเงากะ
ค่ะ
อือหือ
พูดไม่ถูกน้องหอมหนุ่มเชียงตุงบ้านไหนไข่
คิดว่าน้องใหม่เชียงตุงอีกคนนึง
ก็ก็ก็อะไรอีกคะ
จบค่ะ
โอเคนะคะจบแล้วค่ะ
ก็
อีกคะ
ตอนนี้ส่งเข้าประกวด
จบข่าวเลย ส่งเข้าประกวดก่อน
นี่
เอ๊
ไม่ใช่มิสเตอร์ Seem Hug
ขอบคุณค่ะ
Thank you
ใครใครเหลือใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
น้องโบฟองไปยัง
โอ้ยสุดท้ายนะสุดท้าย
เอาสุดท้ายอ๋อเดี๋ยวสัก
เฮ้ยกี่กล้องมือ ฮะ
เหลือใครอีก
ทุกคน อ๋อครับไม่ซุ้มค่าอ๋อไม่ซุ้มค่านะครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมชื่อทรายหลงแก้วนะซีซ่อง Seem Hug เธอนะครับ แล้วก็คิดถึงเชียงตุงคิดถึง Seem Hug นะครับผม ก็ผมอยู่
เราสัมภาษณ์กันเราภาษาน้อย
ทาง ข้ามเขานะครับ เชียงตุงอยู่แต่ว่าอยู่ที่ทางไปน้ำตกนะวันแงนนะใครที่ยังไม่เคยไปก็เชิญเลย ก็วันที่ห้านะใครว่างก็เตรียมพร้อมเพื่อจะไปร้องเพลงลำวงด้วยนะครับ
จัดไปค่ะ
เชิญเชิญงานบุญนะครับ
พี่ต้องจ้าง
ก็มี
ดนตรีมาด้วยนะ ตีลำวงอ่ะ เออลง
ไม่ใช่
มันถึงจะแบบ
ไม่ใช่อยู่นั่นเลยร้องเพลงแบบเนี้ย
ร้องเพลงเหรอ
เออก็ใครๆว่างก็เชิญนะครับวันที่ห้านะ ไปประมาณเก้าโมงเลย ถ้าสิบเอ็ดโมงไม่มีอะไรแล้วนะ
เจอกันอีกนะคะ มีนัดแล้ว
มาเลยนะวันที่ห้านะ ถ้าว่างนะ ถ้าไม่ว่างแล้วก็ก็เชิญอยู่ อันนี้แล้วแต่ละก็เกินนาทีก็ผมขออนุญาตเชิญคุณแม่ของน้องบัวหอมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังเหลืออีกช่องหนึ่ง น้องโบฟอง บ้านกวางจ้า ส่งเข้าประกวดอ่า
อะไรตกเนี่ย
ใจตกแล้ว
ไหนวะ ขอบคุณครับน้องแป้งที่ถ่ายให้ผมนะครับผม
บ้าน
เออชอบกล้องช่วงท้ายไปถ่าย
ก็ได้มาพบกับ
ถ่ายนิดหน่อยเลยไลฟ์สดกันดี
หลายๆท่านเลยนะหลาย ๆ คนเลยนะคะ ก็วันนี้ได้เจอกับอ่าพี่เหมยไม่เคยเจอเลยนะคะ แล้วก็พี่
ยูทูบเบอร์เยอะมากแนะนำตัวทุกคนเลยนะรู้จัก
อินเออ
อินอินแยกมาจากอินนะอ๋อ
นะคะ ก็ครั้งแรกของน้องเลยนะคะ
ยากนิดหน่อยนะชื่ออินตัวเดียวเนี่ยนะเนาะ
เลยวันนี้นะคะ
มันต้องมีอินอะไรสักอย่าง
เต้นมากเลยค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะดีใจมากเลยนะคะ
เฮ้ยหมู่บ้านผลิตอะไรก็โปรโมทหน่อยก็ได้
ส่งส่งทุกคนเข้า
โอ้โอเค คุณแม่คุณแม่คุณแม่นิดหน่อยก็ได้ครับเอาเชิญคุณแม่นิดหน่อยคุณแม่กับลูกสาวก็ได้ครับ มามาโทรศัพท์มาถ่ายบ้านอะไรนี้แม่ปันปอนดู ออกบ่าวลูกออกบ่าวออกบ่าวน้องแป้งพิธีกรช่วยช่วยฟังหน่อย
นี่แม่รู้สึกจะหือที่อันลูกหลานหลานมาแอวเฮิร์นแล้วก็มาถ่ายวิดีโอที่ไหน
เป็นผู้ตามมาดีลูกหลานหลานส่วนก็มาเอวหอเอวเฮือนก็ขออยู่ในบุญรักษาขออยู่ได้เสาดีอยู่ได้กินหวานขออยู่ได้สู้ได้หลับขอคนได้ติดตามได้หลายขอคนได้กดไลค์กดเซ่หลายหลายเนอะ
สาธุออกพรรษาแล้วครับ
ฉลองทั้ง
ตุ้ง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 
อายุวันนังสุขังพลัง
สาธุ
ขอหือเปิดได้ปันเงินปันคำขอหือได้สู้ได้หลับทุกคนทุกคนเด้อนะ
อยู่ไลฟ์ก็อะไรเงินสาธุ <laughs> โอเค ยินดีค่ะไม่สูงก็คอนค่ะ โอเคครับ ขออนุญาตปิดคลิปแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปถ่ายต่อวิธีการกิน ข้าวพื้นอุ่นล่มทีมอีกรอบหนึ่ง
วันนี้เราก็
โอเค บายเจอกัน